กับเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับผมทำไม iPhone XS ไม่มีตัวแท็ก NFC เหมือน iPhone X ครับผม หาแล้วไม่เจอสำหรับ iPhone X ขึ้นไปจะรองรับตัวอ่านแท็ก NFC โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องเปิดตัวอ่านแท็กใน Control Center นะครับผมสำหรับรุ่นที่รองรับตัวอ่านแท็ก NFC โดยอัตโนมัติได้แก่ iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max iPhone SE 2 iPhone 11 iPhone 11 Pro iPhone 11 Pro Max iPhone XR iPhone XS และ iPhone XS Max นะครับสำหรับ iPhone ที่ต้องเปิดใช้ตัวอ่านแท็ก NFC ในศูนย์ควบคุมได้แก่ iPhone X iPhone 8 iPhone 8 Plus iPhone 7 iPhone 7 Plus นะผมประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมไปอ่านได้ในเว็บของ Apple เลยนะครับส่วนวันนี้ในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ห้องจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามในการชมด้วยผมสวัสดีครับ